ถ้าใครติดตามการปราศัยหาเสียงบนเวที เลือกตั้งนายกอบจ.ที่จังหวัดอุดรธานี ของคุณทักษิณชินวัตร ก็จะได้เห็นว่าคุณทักษิณพูดจาใช้คำพูดที่ รุนแรง บางคำก็หยาบคาย เสียดสี ฝ่ายตรงกันข้ามอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าวิญญาณของความเป็นคุณทักษิณหรือตัวตนคุณทักษิณที่แท้จริงเนี่ยกลับคืนมาแล้ว ในบางช่วงบางตอนของการ ปราศัย ซึ่งผมเห็นว่ามันหมิ่นเหม่ กระทบต่อประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็หลายคำ ที่ จำเป็นจะต้องยกมา ถามคุณทักษิณ คุณทักษิณ ปราศัย ตอนหนึ่งว่า เห็นสภาพบ้านเมืองแล้วหดหู่ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ คนไทยก็จะเหมือนคนลาวถูกพัฒนาช้า พัฒนาเร็วเฉพาะส่วน คนส่วนใหญ่จะถูกทอดทิ้ง ตนเป็นคนบ้านนอก ฉะนั้น ใจเป็นห่วงที่สุดคือคนรากหญ้า สิ่งที่ยากเลย ของคือนักการเมืองเฮงซวย หากการเมืองเฮงซวยเมื่อไหร่นักการเมืองก็เฮงซวย นักการเมืองก็เฮงซวยตาม แต่ระหว่างที่ผมออกไปเขาก็สร้างระบบกติกา ให้การเมือง มันเฮงซวยขึ้นเรื่อยๆนี่คือเฉพาะบางส่วนบางตอน ที่ผมยกมาพูด ผมก็อยากจะถามว่าคำปราศัยสั้นๆของ คุณทักษิณแต่ว่ามันก็ตีความไปหลายอย่าง ผมแยกเป็นประเด็นใน5ประเด็นดังนี้ครับ การกล่าวหาว่าบ้านเมืองหดหู่พัฒนาช้า ก็ต้องถามว่าคุณทักษิณคุณเป็นส่วนหนึ่ง ของการที่ทำให้บ้านเมืองพัฒนาช้าหรือไม่ การที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาล ที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน มีเรื่องทุจริตเชิงนโยบาย จนทำให้เกิดคณะรัฐประหาร ทำให้ประชาธิปไตยถอยหลังเข้าคลอง อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ บ้านเมืองพัฒนาช้า คุณทักษิณมีส่วนสำคัญ ในการทำให้เกิด บ้านเมือง พัฒนาช้าลง 2. การพาดพิงไปถึงการพัฒนาของคนลาว ซึ่งถือว่าเป็นการบูลลี่ ชาวลาวซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา แม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็กกว่าเรา แต่เราก็ควรจะให้เกียรติ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ของไทยลาว ประเทศบ้านพี่เมืองน้อง ก็ไม่ควรที่จะยกมาเปรียบเทียบ ในลักษณะที่ ทำให้คนลาวอาจจะเสียความรู้สึก และก็กระทบต่อความสัมพันธไมตรี ระหว่างประเทศได้ครับ 3. การพูดถึงชีวิตคนรากหญ้า ก็ต้องยอมรับว่าในยุครัฐบาลคุณทักษิณได้มีนโยบายประชานิยม จนทำให้คนรากหญ้าเนี่ยเสพติด นโยบายประชานิยม กันทั้งประเทศ ชอบ นโยบายแจกเงิน จนคุณทักษิณก็บอกว่า รัฐบาลไหนแจกเงินคือรัฐบาลปัญญาอ่อน แต่ว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งก็แจกเงิน แล้วก็ล่าสุดบนเวที คุณทักษิณก็พูดอีกว่าจะแจกเงินให้กับคนอายุ60 ปีขึ้นไปทุกคน ไอ้อย่างนี้เนี่ยเรียกว่า รัฐบาลปัญญาอ่อนหรือไม่ครับ 4 ครับ การด่านักการเมืองเฮงซวย การด่าการเมืองเฮงซวย ซึ่งเป็นคำที่ ไม่คิดว่าจะออกมาจากปากคุณทักษิณ คุณทักษิณก็เป็นนักการเมืองคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นนักการเมือง คนในตระกูลชินวัตรเป็นนักการเมืองหลายคน ถ้าคุณทักษิณจะด่าว่าเป็นนักการเมืองเฮงซวย รวมไปถึงคนในตระกูลชินวัตรด้วยหรือไม่ ก็อย่าไปโทษใคร นะครับแล้วก็อย่ากล่าวหาใคร เพราะว่าตระกูลของคุณก็เป็นตระกูลที่เป็นนักการเมือง และก็เล่นการเมือง และก็สร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองเช่นเดียวกันครับ 5 ครับ คุณทักษิณอ้างว่าตอนที่ไม่อยู่ในประเทศ เขามีการออกกฎหมายเฮงซวย ซึ่งคุณทักษิณอาจจะหมายถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมก็อยากจะถามว่าถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เฮงซวย พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลทำไมไม่รีบแก้ไขให้เสร็จโดยเร็ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะแก้ไขทั้งฉบับ วันนี้ก็มีข้อแม้ว่าห้ามแตะหมวด1หมวด2ผมคิดว่าคุณทักษิณ ทำตนเป็น เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง อะไรที่เป็นส่วนดีของรัฐธรรมนูญก็จะรับไว้ อะไรที่ไม่ใช่ตัวเองได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญก็จะด่า ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เฮงซวย ผมเห็นคำปราศัย ของคุณทักษิณในหลายตอน แล้วก็เชื่อว่าสุ่มเสี่ยงที่จะ ผิดกฎหมาย หรือว่าสร้างบรรยากาศความขัดแย้งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ผมอยากให้คุณทักษิณได้ตระหนัก เพราะคุณทักษิณเป็นบุคคลสำคัญ การพูดเพื่อเอาสนุก แบบประเภทปากพาจน ก็เตือนไว้นะครับ ระวังก็อาจจะโดน เหมือนกับการพูด ที่เกาหลี จนโดนคดีมาตรา 112 ตามมา ก็ฝากไว้สำหรับ คุณทักษิณในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ การใช้คำพูด รุนแรงหยาบคายใช้คำแรงอาจจะสะใจ ในช่วงสั้นๆแต่ระยะยาวจะกระทบกับ ทุกฝ่ายครับ